สวัสดีค่ะ นกเอางานสวยๆผ้าบ้านเรามาให้ชมกันอีกแล้ว รอบนี้นะคะ จะเป็นซิ่นหมักโคลนค่ะ ทอมือนะคะ แล้วก็ต่อเชิงยกลายสวยๆค่ะ รอบนี้สีสวยทุกผืน ดูสิว่ามีผืนไหนจะถูกใจ คนชมบ้างนะคะสำหรับคนเอามาให้ชมนี่สวยค่ะ แต่ละผืนมีความงดงามสวยงามแตกต่างกันนะคะ อันนี้ผืนแรกค่ะ นี่เป็นตัวซิ่นเป็นงานสไลด์สีนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีโทนเนี่ยแดงอมส้มแล้วก็ข้างบนก็จะอมเข้มๆหน่อยนะคะ โทนแดงเนี่ยค่ะ แล้วก็ยกดอกด้วยสีโทนครีมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาจะออก เหมือนอมม่วงนิดๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ โทนเหมือนอมอันนี้อมส้มค่ะ ยกดอกสองลวดลายนะคะ ในผืนเดียวกันค่ะนี่ค่ะ ซึ่งสีเขาจะอ่อนแบบนี้ค่ะ สวยค่ะ แล้วข้างล่างก็โทนแดงชมพูค่ะนี่ค่ะ รวมกันแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สีอ่อนละมุนมาก สีแอบหวาน แล้วก็ต่อเชิงลายน้ำอ่างสวยๆแบบนี้ค่ะ ซิ่นหมักโคลนเขาจะแบบสีเขาจะพาสเทลนะคะ พอเราเติมเชิงที่มีความสวยโดดเด่นไปก็ทำให้ซิ่นดูโดดเด่น แล้วก็ดูไม่น่าเบื่อค่ะ เห็นไหมคะเขาก็จะมีความสวยของเขาแล้วก็ต่อหัวแดงไป เพื่อให้เขา มีความโดดเด่นมากขึ้นค่ะ หัวแดงเชิงแดงค่ะ ผ้าศรีสัชนาลัยจะมีคอนเซปต์แบบนี้ซึ่งสร้างความโดดเด่น อันนี้นกไม้ผืนนึงค่ะ ตัวซิ่นเป็นงานสไลด์เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์ โทนแดงทั้งหมดเลยนะคะ ยกดอกด้วยสีเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นแดงเข้มๆนะคะ แล้วก็สีอมส้มค่ะนี่ค่ะ ส้มโอรสนะคะ แล้วข้างล่าง อีกเฉดหนึ่งนะคะอันนี้เป็นตัวซิ่นเป็นหมักโคลนสไลด์เฉดสีก็จะเป็นแดงเข้มค่ะ นี่แหละค่ะ เนี่ยตัวซิ่น แล้วก็ต่อเชิงยกลายค่ะ แล้วก็เชิงเขาก็จะมีโทนชมพูที่สามารถกันรับได้นะคะ คือดูโดยรวมก็เหมือนสีโทนชมพูไล่เฉดสีโทนชมพูแต่น้องเป็นยกดอกด้วยสีครีมอ่อนๆค่ะ แล้วก็พื้นเป็นสไลด์เฉดสีตามที่นกว่าแต่ดูโดยรวมแล้วน้องแอบ มีความหวานคือเหมือนพื้นชมพูค่ะ เขาก็เลยมีความสวยขึ้นมาค่ะ แล้วก็ต่อด้วยหัวแดงเชิงแดงค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ผืนหนึ่งที่มา ทุกผืนที่นกเอามานี้คือปูกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปใส่ได้เลยหรือจะแกะตรงตะเข็บ แล้วก็เอาไปต่อเอาไปเย็บได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้น สามารถใส่ได้เลย อันนี้ค่ะมาแล้วอีกหนึ่งผืนสวยๆลายน้องสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะเป็นลายเล็กๆแล้วก็เป็นแถวๆค่ะ บนพื้นอันนี้บนพื้น ออกโทนแดงนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเชิงสีเหลืองทอง แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีนกคาบนกคุ้มนะคะ นกคาบก็จะเป็นสีเขียวชมพูค่ะ ลายน้องแบบนี้ลายทั้งผืนลายเล็กๆค่ะ สวยค่ะลายนี้นกจะมีมาอยู่2ผืนนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกผืนหนึ่งว่าจะเป็นแบบใดค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ดูโดยรวมน้องก็จะออกโทนเป็นสีแบบว่า ส้มๆหรือโอรสอะค่ะนี่ค่ะ ดูโดยรวมๆนะคะ แต่ว่าน้องจะเป็นพื้นแดงค่ะ และนี่ค่ะ เนี่ยลายเดียวกันค่ะ แต่นี้จะมีความโดดเด่นของแดงส้ม แดงแดงมากกว่านะคะ ส่วนดอกก็จะเหมือนมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าดอกเขาจะเป็นแบบว่าเหมือนเทาๆอะค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะมีมิติแบบนี้เวลาดูเหมือนแบบแต่เมื่อกี้เห็นดอกชัดแต่พื้นไม่ชัดแต่อันเนี้ยเห็นพื้นชัดดอกไม่ชัดอะค่ะ เป็นงานดอกเดียวกันค่ะนี่ค่ะ ความแตกต่างของซิ่นหมากโคนนกถึงบอกว่าบางครั้งบอกสียาก เพราะว่าการยืนกับการพุ่งฝ้ายยกดอกทำดอกค่ะ มันเป็นสีบางครั้งสีใกล้เคียงกัน หรือสีแตกต่างกันก็จะเห็นชัดเจนค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้น ฝากชมผ้าสุโขทัยสวยๆนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ ทักทายสอบถามนกได้ค่ะ หรืออยากได้ผ้าไปใส่ก็สอบถามเลยค่ะ นกยินดีให้ข้อมูลเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยบ้านเราค่ะ